สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดปังตอนะครับเป็นชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองทำเสร็จมาห้าเล่มนะครับแต่ว่าเอามาลงไว้สี่นะครับ แล้วก็มีดเหน็บนะครับมีดเหน็บด้ามไม้ไผ่นะครับ ก็ทั้งหมดเป็นเหล็ก Chipper Steel นะครับหรือว่าเหล็ก เอ แปด โหมดนะครับ ของ ออสเตรียนะครับ ตัวนี้นำเข้ามาโดยบริษัทสหมิตรนะครับเครื่องกลจำกัดนะครับ ปังตอเล็กนะครับก็มันมันก็ไม่เล็กมากนะครับใช้งานกระทัดรัดจะฟันกิ่งไม้ สับกระดูกนะครับหรือว่า ทำครัวต่างๆได้หมดเลยนะครับกระทัดรัดน่ารักจริงๆนะครับ ราคานะครับราคายังราคาเดิมอยู่นะครับพร้อมกับซองไข่เด็กนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนมีดเหน็บตัวนั้นนะครับมีดเหน็บตัวนั้นนะครับ เพิ่งทำเสร็จมาเหมือนกันนะครับใส่ด้ามเรียบร้อยนะครับใส่ด้ามเรียบร้อยแล้วก็มีซองไข่เด็กไว้ให้นะครับตัวนี้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับเพราะว่าด้ามไม้ไผ่เผอิญเป็นงานที่เรามีสต็อกไว้อยู่นะครับยังไม่ได้ซื้อใหม่นะครับเป็นงานสต็อกพี่ไปขุดมาเองนะครับ ก็จากใบเปล่าขาย สองพันสามร้อย บาทก็ขอเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับด้ามกับซองนะครับ เบ็ดเสร็จเลยก็ สองพันห้าร้อย เท่ากันนะครับ สองพันห้าร้อย เท่ากันนะครับ ไอตัวนี้ดูเหมือนจะถูกกว่านะครับนะครับตัวนี้ต้นทุนมันก็สูงเพราะเป็นด้ามประกบแล้วก็ด้ามมันเป็นไม้พยุงเนาะ เอามาดูเล่มที่หนึ่งนะครับ นี่สวย เอาตรงๆก็เป็นกึ่งคัตติ้งครับคัตติ้งสั้นเห็นไหมครับเหมือนมีดคัตติ้งนะครับ คมหวานๆเลยนะครับ นี่ ใบมีดครับยาวนะครับ ใบมีดยาว จะวัดตรงไหนดีนะวัดด้านล่างดีกว่าเนาะวัดด้านล่างนะครับวัดส่วนของคมนะครับใบมีดยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ กว้าง สองจุดหนึ่งห้า ครับเกือบเกือบ สองจุดสอง นะครับ สันมีดอยู่ประมาณนะครับนี่เป็นงานตีมือสันหนาไม่เท่ากันเดี๋ยววัดส่วนที่หนาที่สุดนะครับ สันหนา ห้าจุดห้า มิลครับ ห้าจุดห้า มิล น้ำหนักดีนะเนี่ยน้ำหนักดี ด้ามไม้พยุง ฝังหมุดสามจุดเป็นหมุดทองเหลืองขนาดห้ามิลสองจุดหมุดโมเสสหนึ่งจุดนะครับ สวยนะผมว่าสวย นะครับ เป็นงานชอบส่วนตัวครับทำเสร็จก็เอามาแบ่งนะครับ ถ้าไม่ได้ขายผมก็เก็บขึ้นตู้โชว์อยู่แล้วครับ มาดูเล่มที่สองครับ ใบมีดยาว ห้าจุดห้า นิ้วครับ ใบมีดกว้าง สองจุดหนึ่งห้า ครับสันอยู่ หก มิลครับ นี่ด้าม เล่มนี้ก็ลายสวย ด้ามไม้พยุงมันมีเสน่ห์นะครับ ดูการปาดใบมีดครับ ปาดกันเสมอทั้งซ้ายและขวานะครับ คมหวานๆทุกเล่มนะครับ คมหวานๆทุกเล่ม เอามาดูเล่มที่สามครับ เล่มนี้ดูเหมือนจะสั้นมานิดยาว ห้าจุดสี่ นิ้วครับ ห้าจุดสี่ นิ้ว กว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ สันอยู่ที่ หก มิลครับ ดูด้ามครับ อีกด้านครับ คมหวานทุกเล่ม ต่อไปครับเล่มที่สี่ครับเล่มที่สี่ ใบมีดยาว ห้าจุดห้า นิ้ว ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ครับสันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลครับ เกือบเกือบหกนะครับ ด้ามครับ เหล็ก Chipper Steel นี่เป็นเหล็กแข็งต้านสนิมนะครับ ใช้งานดูแลรักษาง่ายเพราะสนิมขึ้นช้านะครับถามว่าขึ้นไหมขึ้นนะครับ แต่มันขึ้นช้ามากนะครับ แล้วมันมีความแข็งกว่าเหล็กสแตนเลสทั่วไปที่ขายในท้องตลาดนะครับ สองพันห้าร้อย บาทก็จะมี ซองไข่เด็กให้ด้วยนะครับ นะครับ กดล็อกปลดล็อกนะครับนี่นะครับ ถ้าเลื่อนไปด้านขวามันก็จะล็อกนะครับ นี่เลื่อนด้านขวาเวลาเรากดปุ๊บไม่ออกแล้วนะครับเห็นไหมครับ เลื่อนมาด้านซ้ายเพื่อปลดล็อกแล้วก็กดครับ นี่ครับ อ้าวต่อมาครับเล่มที่ห้าครับ มีดเหน็บนะครับด้ามไม้ไผ่ มาในแนวขัดขาวนะครับ ด้ามครับ นี่ครับเป็นเหล็กตาสนิมนะเอามือลูบจับได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับถ้าดังแก๊บก็คือล็อกอัตโนมัติแล้วนะครับเวลาเขย่า นี่ครับ สวยงามมากครับเวลาใส่ซองนะครับ เอาละครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเล่มไหนทักทายมาได้ครับราคาเท่ากันนะครับราคาเท่ากันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ